สนับสนุนโดย sammy Gamer และ Night KunG อย่าลืมไปกด Subscribe ให้พวกเขาเยอะๆด้วยนะครับ และผู้สนับสนุนน้องใหม่ MrJuniorZ YT อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับลิงก์ใต้ด้าน description เอาเลยครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมจอยไกด์ที่ channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.4 โมแจง AB นะครับในสำหรับคลิปนี้แล้วก็อยู่ในการทดลองมั่ว
But if you close your
โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับเสียงร้องนะครับเสียงร้องอัน ชวน อะไรคนลุกเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับเสียงร้องของ monster แต่ละตัวกันนะครับในรายการทดลองมั่วครั้งนี้นะ ก็คิดได้สดๆเมื่อกี้เลยโอ้โหไม่รู้ว่าสมองส่วนไหนไปคิดได้นะครับทุยไม่ใช่โอเคครับไปดูตัวแรกกันเลยครับ นั่นก็คือ วิลเลจอะไรนะ ชาวบ้านวิลเลจนะครับเดี๋ยวก็ขอถอด หูฟังนะครับเพื่อได้ยินเสียงของนี้นะครับโอเคถอดแล้วนะครับนะ เห็นเป็นไงครับเสียง เต็มแล้วใช่ไหม เปิดนี้เต็มอีก ดูเสียงตอนที่มันโดนตีหรือว่าตอนมันตายก็ได้นะ แน่ เสียงหล่อเหลาไปเลยครับ มาดูตัวที่สองนะครับนั่นก็คือ อะไรนะ ชิคเก้นนะครับไก่นะ โอ้เสียงใช้ได้นะครับต่อไปก็คือโคหรือว่าวัวของเรานั่นเองครับ ดูเสียง เสียงเอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับ หมูครับ ก็เหมือนอยู่นะฮะ แล้วก็ สอะไรนะสคีปสลีปสอะไรไม่รู้นะ ก็เสียงเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็น วูวูหมานะครับหมา โอ้โหนะครับ แมวครับ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ <laughs> ตอนตายไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่โอเคครับวัวเห็ด เหมือนกันครับเหมือนกันกับวัวธรรมดาครับ อะไรนะ แบดค้างคาวนะครับค้างคาวโอ้โหตีไม่โดนเลย โอ้อยู่นี่นี่นะคะลูกพี่โอ้โหมึงเอ๊ะกูให้กูตีเธออยู่ไหนล่ะ ได้ยินไหมครับเมื่อกี้ นะน่าจะได้ยินนะครับแรบบิท โอ้โห กูนึกว่าหนู ต่อไปคือ house อะไรไม่รู้ครับเป็นวัวเป็นม้านะครับ โอ้โหเสียงนี่มันชวน ขนลุกจริงๆครับแล้วก็อะไรนะไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็นแกะเอ้ยไม่ใช่น่าจะเป็นลาหรือเปล่า โอ้ทำไมเสียงตายมันอนาถอย่างงี้วะเคต่อไปอะไรไม่รู้ครับ เสียงใช้ได้เลย นี่ตัวนี้ครับเด็ดจริงครับ โอ้โหกูดินึกว่าเข้าไปในโรงหนังเลยนะเสียงดังมากครับแล้วก็อะไรอีก ซอมบี้ครับ ว้าวโอ้โหเสียงน่ากลัวมากครับ ต่อไปอะไรครับ creeper creeper creep เอาปล่อยไม่ออก creeper what <laughs> แทบไม่มีเสียงนะโอเคต่อไปอะไรครับ Enderman Enderman นี่ผมว่าเสียงน่ากลัวสุดละ นี่ตอนตายโคตรน่ากลัวต่อไปครับ เขาเรียกอะไรเม่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก็ปกตินะ skeleton พี่สเกลของเราครับ โอ้โหไม่มีเสียงกรีดร้องนะครับโอ้โหอดทนดีมากเลยนะ ว้าว โอ้ my god Wither skill สเกล เหมือนกันนะครับคือมึงไม่คิดจะร้องเลยเหรอโอ้ ต่อไปอะไร อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะสเลสอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนกันครับแม่งคล้ายๆสเกลหมดทุกอย่างเลยสลาม โอ้โหเสียงเท่มาก spider ก็เสียงใช้ได้อยู่ซอมบี้ เสียงมันโดนยิงเลย <laughs> แล้วก็ Pigman โอ้ก็เสียงหลอนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอะไร The Hulk ของเราครับ คล้ายๆกับซอมบี้เลยครับ ต่อไปครับปลาหมึกนะปลาหมึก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  โอ้ไม่มีเสียงเลยแล้วก็ปล่อยหมึกไว้ซะด้วยนานจังเลยครับปล่อยไปเลยแล้วกันนี่ก็ spider pit ครับ ก็ปกติครับเสียงเหมือนมึก spider ธรรมดาเลยฮะ spawn witch witch แม่มดนะครับ ก็ ไม่รู้ก็เท่านั้นงั้นแหละ ชิบหายมันไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ตัวนี้ต้องทดสอบข้างนอกนะครับเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนก็ได้ นี่ โห กว่าเสียงจะหายนะครับ เดี๋ยวก็ไปทดสอบข้างนอกกันเลยครับ ก็ออกมากันได้แล้วนะครับ glass glass นี่โอ้โห ใหญ่เป็นว่า <laughs> What the fuck เสียง อุ๊ย เสียงใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Like กด share และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาก็ทำคลิปขึ้นมาอีกนะครับผม ก็เอาชิบหายเขาทำอย่าลืมกด Like กด share และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ปึ๊บโดยครับ
I gave my hand for you to hold. I gave my love that you went and sold. Exchanged our song for.